เวลาที่เราเห็นเขาเอาอวัยวะมาเปลี่ยนถ่ายให้ที่โรงพยาบาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
กับบรรดาผู้ป่วยที่เขารอรับการบริจาคแล้วเราชื่นใจเนาะ
ครับ
ล่าสุดนี้ค่ะเป็นคลิปไวรัลเลยอยู่ในโลกออนไลน์ที่ทำให้พวกเราใจฟูนะคะ ผู้ชายอยู่คนนึงค่ะได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมา มาวันนี้เขาแข็งแรงแล้ว แล้วได้หัวใจดวงใหม่ ล่าสุดเขาพาตัวเองพร้อมกับหัวใจไปหาครอบครัวผู้ที่บริจาคหัวใจให้กับเขาไปกราบคนเป็นพ่อให้ฟังเสียงหัวใจของลูกชายที่จากไป ซึ้งใจจริงๆค่ะไปดูค่ะ
ไม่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 ค่อย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ย อันนี้ด้วยใช่ไหม ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
อ๋อใช่เขาผูกมือ
อ่ะ
กลายเป็นคุณพ่อมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ภาพนี้กลายเป็นไวรัลเลยค่ะ
ดีจังเลยอะ
คนที่ใช้บัญชี TikTok นะคะแอดภูสมชายค่ะโพสต์คลิปนี้นะคะและตัวเขาอะเพิ่งได้รับการผ่าตัดหัวใจมานะพยายามจะก้มลงกราบนั่งก็ยังไม่ค่อยถนัดร่างกายยังไม่เต็มร้อย
ครับ
ก้มลงกราบเท้าพ่อของน้องอูน้องอู คือคนที่บริจาคหัวใจให้กับเขาอะค่ะ
ครับ
หลังจากที่น้องอูมีภาวะสมองตายก็ส่งต่อหัวใจให้ไปเต้นอยู่ภายใต้ร่างผู้ชายคนนี้ค่ะนี่ ในร่างกายของผู้ชายคนนี้มีหัวใจของน้องอูอยู่นะคะแล้วนี่เป็นบรรยากาศที่สมาชิกในครอบครัวทุกคนนอกจากคุณพ่อจะรับไหว้รับกราบแล้ว พี่สาวของอูญาติญาติดีใจอะค่ะเหมือนได้เจออูอีกครั้งนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็อวยพรให้กับผู้ชายคนนี้นะคะคุณพี่ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยแข็งแรงนะ
ครับ ครับ
อายุมั่นขวัญยืน
อืม
เนี่ยญาติญาติทุกคนเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
ครับ
นี่อันนี้พี่สาวนะคะ
โอ๊ย ภาพนี้
พี่สาวของคนที่จากไป
นี่คือหัวใจของคุณอู่ที่เต้นอยู่ข้างในร่างของผู้ชายคนนี้นะ
พยายามฟังเสียงหัวใจของน้องชาย ด้วยความคิดถึงสุดหัวใจค่ะ อู หัวใจของอูยังเต้นอยู่ในร่างกายใหม่ ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะทำให้เธอหายคิดถึงไปได้น้ำตาไหลพรากเลยนะคะและเธอก็ปลื้มใจในกุศลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ อ่ะลองฟังดูคลิปนี้
งานที่ไปกองสลากอะ เออ ผ่านไปแล้ว โอ้ทาน เออคิดหอดน้อง
น้ำตาไหลตามไปด้วยเลยนะคะเออเรื่องราวแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้เราใจฟูค่ะเห็นไหมนั่งก็ยังไม่ค่อยถนัดเอาบายสีเข้ามาด้วยมากราบคุณพ่อของน้องอูนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณการเสียสละครั้งนี้ทำให้ผมมีลมหายใจขึ้นอีกครั้งเจ้าของคลิปเขียนข้อความในแคปชั่นว่าพาหัวใจน้องอูหัวใจดวงที่หนึ่งร้อยสิบกลับบ้านมากราบเท้าพ่อเจ้าของหัวใจดวงนี้นะคะใครจะไปคิดว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงได้ฉลองวันเกิดเริ่มอายุห้าสิบห้าปีสองกายใจหนึ่งเดียว
ครับ อืม
เปลี่ยนหัวใจเมื่อสี่เดือนก่อนการเปลี่ยนหัวใจก็ว่ายากแล้วการฟื้นฟูร่างกายก็ยากไม่ต่างกัน
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดขอบคุณจากใจ
อืม
ชาวเน็ตตื้นตันใจ แล้วก็คอมเมนต์กันใหญ่เลยนะคะ
ครับ
บอกใครไหวไปก่อนเลยเราไม่ไหวน้ำตามาเต็ม
เข้าใจเลย
รีบหาทิชชู่ตื้นตันดีใจและหลากหลายความรู้สึก
อืม
บางคนก็บอกว่าให้ด้วยความเต็มใจผู้รับก็รับและไม่ลืมที่จะมากราบครอบครัวเจ้าของหัวใจ น่าชื่นชมทั้งสองฝ่าย บ้างก็บอกว่าคนที่เข้ามาฟังการเต้นของหัวใจดูแล้วโคตรอบอุ่น พี่สาวนะเมื่อกี้นี้จะเห็นภาพชัดเจนเขียนต่อแม้กายเขาจากไปแล้วแต่หัวใจเขายังเต้นอยู่เราได้ยินอบอุ่นมากเลยค่ะภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
โอ้มันหายคิดถึงไปได้อ่ะ
สุดยอดเลย
เออ
ยอดเลยอะ
อูยังอยู่ที่ผู้ชายคนนี้นะหัวใจยังเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้น้องอู๋ใช่ไหมในภาพ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงจะจากไปแล้วนะคะ
เป็นการให้ที่
แต่ท้ายที่สุด
ยิ่งใหญ่จริงๆนะพี่ก้อย
ค่ะ
ยอดเลยครับ แค่ร่างกายน้องที่ไม่อยู่นะครับ หัวใจอยู่ตรงนี้ โอ้ ใจฟูนะฮะ